กระทรวงศึกษาธิการย้ำให้มีการเร่งปฏิรูปอาชีวศึกษาให้เห็นผลเป็นรูปธรรมมีศักยภาพเป็นที่ยอมรับของประชาชนเพราะการอาชีวศึกษามีส่วนสำคัญในการพัฒนาประเทศสร้างงานและรายได้อย่างยั่งยืนเป้าหมายการเพิ่มจำนวนนักเรียนสายอาชีวะเพื่อให้ได้แรงงานฝีมือเพียงพอต่อการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจของประเทศนอกจากจะเร่งประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจถึงความสำคัญและปรับภาพลักษณ์ของอาชีวะแล้วทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังต้องแสดงให้เห็นถึงศักยภาพและทักษะฝีมือของนักศึกษาอาชีวะที่จะสามารถสร้างงานสร้างรายได้มากกว่าผู้ที่จบการศึกษาระดับปริญญาตรีด้วยการกำหนดหลักสูตรใหม่ให้ทันสมัยพัฒนาบุคลากรให้ได้มาตรฐานสากลเป็นที่ต้องการของผู้ประกอบการโดยจะดำเนินการให้เป็นไปในทิศทางที่สอดรับกันทั้งประเทศด้วยการแบ่งกลุ่มจังหวัดและใช้ทรัพยากรร่วมกันทั้งอาชีวะภาครัฐและเอกชน
จะต้องมองคิดในภาพรวมก่อน แล้วมองเป็นคลัสเตอร์เป็นกลุ่มจังหวัด คือวิทยาลัยบางแห่งเนี่ยอาจจะอ่อนแอ แต่วิทยาลัยบางแห่งแข็งแรง ดังนั้นมันจะต้องมามองเป็นกลุ่มพอเป็นกลุ่มแล้วก็จะรู้ว่า บางจังหวัดเนี่ยที่ไม่มีอุตสาหกรรมเลย แต่สามารถจะผลิตเด็กได้เหมือนกัน ป้อนให้กับตลาดอื่น